สุดสู่จุดหมาย อย่าท้อถอยอย่าหดหู่สู้ต่อไป กำลังใจมีให้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ จะนำท่านผู้ชมมาตัดผม ทรงทหารตำรวจนะครับ ลูกค้าของเราชื่ออะไรครับ
เต้ครับ
ชื่อเต้นะครับ ตอนนี้ยศอะไรแล้วเอ่ย
สิบตีใหม่ครับ
อ๋อสิบตรีนะครับ
ครับ
เราจะเริ่มไล่เลยนะครับเบอร์สามขึ้นไปเลยนะครับ ไล่จากด้านบนก่อนนะครับ ติดยศทหารนะครับเป็นสิบตรีนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นสิบโทสิบเอก นะจ่าตรีจ่าโทจ่าเอกร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกนะ
ใช่
แล้วก็ขึ้นไปพันตรีพันโทพันเอก นะครับ จะไล่ข้างบนก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไปก็รำคาญ
ไล่ขึ้นไปเลยนะครับ
มาจาก
วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ใครที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขนะครับ ไปรษณีย์พาเพลินขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ หลังจากเมื่อเช้าได้ไปร่วมทำบุญนะครับ ไลฟ์สดทำบุญตักบาตรแล้วก็ร่วมปิดทองนะครับลูกนิมิตนะครับ เย็นแล้วก็มา ตัดผมให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับอันนี้คือตัดผมทรงทหารตำรวจยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะไล่เลยครับไปรษณีย์ครับพาเพลินขอขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ อะไรด้านข้างเลยนะครับ มาตัดผมได้นะครับไปรษณีย์พาเพลินครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆราชบุรีตัดผมฟรีเลยนะครับสมาชิกทุกท่านนะ ตัดผมฟรีเลย ไล่ขึ้นไปครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัว ศูนย์จุดห้า นะครับในการรองขึ้นไปนะครับ เราเริ่มจากด้านข้างก่อนนะครับ อันนี้เราก็ไล่กันสดสดจะๆเลยครับ ขึ้นไปเลยนะครับ นี่คือ สิบตรีนะครับเต้นะครับ อันนี้เท่ากับนะครับจอมขวัญนั่นเองนะครับ กระโดดขึ้นไปเลยครับวัน นี้เยอะหน่อย เลยต้องรีบตัดนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับดูกันจะจะนะ ขึ้นไปเลยนะครับ ให้เท่ากับจอมขวัญนะ
เหนื่อยใจ
ถ้าพอปลายคิ้วนะปลายคิ้วนิดหนึ่งครับ อันนี้คือใช้ตัว ศูนย์จุดห้า ในการรอขึ้นไปนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ตัดเลยนะครับ อันนี้ถ้าหากว่าเราคล่องเราชำนาญแล้วก็ไถขึ้นไปเลยนะครับ ไถจากด้านซ้ายก่อนก็ได้ครับไปเชื่อมกับตัว ศูนย์จุดห้า ที่เราลองเมื่อกี้นี่ครับ ครับ
ร้อย
เห็นไหมครับ
เอาก็ให้เราทำตลกมันรถไฟฟ้า
ไถขึ้นไปนะครับไปเชื่อมกับ ศูนย์จุดห้า นะ หลังจากนั้นเราก็จะ
เป็นรถไฟฟ้าจริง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 
ใช้หวีใหญ่ประคับประคอง
จริงจริง
ขึ้นมาด้านบนด้วยนะ นะครับ
จะเลยไปแล้ว
ขอขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ
เป็นรถไฟฟ้า
เพื่อให้ก้าวเดินไปข้างหน้านะครับอย่างน้อยๆนะครับ ช่องของเราก็ต้องเดินไปแบบไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ใช้เดินแบบมาราธอนครับไม่หยุดนะครับ เพื่อจะให้ถึงเส้นชัยนั่นเองนะครับ ทำยูทูบเบอร์มาสองปีนะครับ มีผู้ติดตามตอนนี้ สองพันหกร้อย นะครับมีชั่วโมงดูแค่
ไม่ได้นะ โคตรเจ็บ
สองพัน ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นต้องก้าวเดินต่อไปครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะที่มอบให้นะครับ
พระหนึ่งปี ที่เรียนสมัยแต่ พระตรงเลย
ไถกันต่อเลยนะครับไถด้านหลังขึ้นไปเชื่อมกับ ตัวข้างบนนะครับ ไถขึ้นไป
นั่น
ค่อยๆไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ไปเชื่อม ตัว ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เก็บขอบด้วยหวีใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ
ก็พูดเฉย
ใกล้จะรอแล้วนะครับ <laughs> วันนี้หยุดเนาะวันนี้เนาะ
ครับหยุดครับ
ไม่ได้เข้าเวรเนาะ
ใช่ครับ
อืม เชื่อมกับตัว ศูนย์จุดห้า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเก็บ ขอบด้วยหวีใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บข้างบนนะครับ เก็บรายละเอียดข้างบน วันนี้มีสามคลิปนะครับที่ถ่ายทอดวันนี้ เมื่อเช้าทำบุญตักบาตรนะครับ สายมาหน่อยก็ ปิดทองนะครับ ปิดทอง นะครับ ลูกนิมิตนะครับที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังนะครับ เย็นมาก็ตัดผมให้ท่านผู้ชมที่ดูกัน ครับเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ตัดผมลูกค้าออกก่อนนะครับ เมื่อปัดเสร็จ เราก็จะซับแป้งนะฮะซับแป้ง การซับแป้งเพื่อที่จะให้เส้นผมออกนั่นเองนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมาไถเพื่อที่จะให้กลมกลืนนั่นเองนะครับ ให้ขาวนวลกลมกลืนนั่นเอง ไถขึ้นไปเลยนะครับ การไถนั่นคือแนบไปกับ ศีรษะนะครับทำมุมเก้าสิบองศานั่นเองนะครับ ไถไปเชื่อมกันเลยนะครับตัว ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บด้วย หวีเล็กอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเก็บรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเก็บข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ
นายก็เป็นยางบอก
ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากันขอบนะครับ โดยใช้ปลาเลี่ยนนะครับในการกันขอบด้านหน้าเลยนะครับ
เอ้ยมันมีรถใหม่ด้วยเหรอ เออ ถ้ามันถ้าคือมันต้องมีของฝากด้วย
จากด้านขวามาด้านซ้ายนะครับเบี่ยงปัตเตอร์เลียนมาเล็กน้อยนะครับกระดกขึ้นเล็กน้อยครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเก็บขอบโดยใช้ปัตเตอร์เอ่อกรรไกร เราใช้ใบมีดโกน กัน หนึ่งครับ ก่อนที่จะกันแล้วก็ทาด้วย โฟมหรือครีมนะครับ ในการกันขอบนะครับ ในการจากด้านหน้าก่อนครับ ขูดลงเบาๆนะครับ เวลากันนะครับ ทำมุม ยี่สิบห้า องศานะครับ ครับ การตัดผมทรงทหารตำรวจนะครับ ก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บในการนำคลิปต่อๆ ไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับท่านที่มาเข้ามารับชมในวันนี้ขอให้มีความสุข สมหวังดังที่คิดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักและรักษาขอให้มีความสุขทุกเวลา ขอให้สมดังความมุ่งมั่น ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค <laughs>